เนี่ยค่ะอันนี้แกะออกได้เนี่ย
มันว่าไงอ่ะ
เป็น foliose ถ้าเป็น crustose
โต๊ะอยู่นี่
มันว่าไง
เราจะเอาเล็บขูดออกได้ไหมคะ
ใครอยากเห็นส่องแล้วมันจะ
ถ้าจะขูดนี่ก็ต้องมีเรื่องกันนิดนึงแหละค่ะ
เป็นเห็น
<laughs> เนี่ยแหละค่ะอันนี้เขาเรียก crustose
ต้องเอา
เนี่ย
เตอร์ติด
วิธีเก็บ
เราต้องใช้
พวกเนี้ย เราอาจจะรอดได้แต่ถ้าเก็บพวกเนี้ย
เนี่ยมันเห็นบีบเป็นถ้วยๆเลย
เราจะต้องเอาไปอย่างนี้เลยเราถึงจะสามารถเก็บตัวอย่างได้นะคะ
เห็นปะ เห็นปะ ถ้วยมีขอบไปน่ะ
แล้วอันเนี้ยเป็นไลเคนหรือเปล่า เห็นไหม
ลา
โอเคเก่งมาก
ถ้าตัวนี้อยากได้เอาไปทำนะ
เริ่มได้แล้วนะเนี่ย
ไลเคน
ไลเคนเป็นไลเคนกลุ่ม
ใช้สิ่งสกัดก็ได้
โอเค
โอ
ยกทั้งท้อง
ต้นไปมาแล้ว ไป
โอจะเป็นเกล็ดๆนะแล้วครูก็จะเป็น
เดี๋ยวให้เขาไปก่อนให้เขาไปก่อน เขาอยู่ไกล บาย เดินลงมาใช่ปะเนี่ย ดีดีพุงจะได้ยุบ อีก3 กิโลเดินไปเลย
เลยครับ ถ้า3 กิโลไม่ใช่แล้วครับให้เขาโกหกแล้ว3 กิโลอีก7 กิโลนะครับ